มึงไงมานั่ง โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เพลงนี้จบยากเว้ยเอาใหม่เริ่มใหม่แต่แรกนะพี่
เริ่มใหม่
ตั้งแต่แรก
one two three four
นี่ดังกว่าตัวรู้ป่ะ
ใช
เอ้ยใจ่เย็นพี่ยัง ไป
ห่างหาย แต่ใจไม่เคยห่างไกล
กูร้องถูกปะเนี่ย
ฉันเลยเขียนมาบอกว่าคิดถึงเธอตลอด เก็บไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ ไปไหนก็มีเธอตลอด รักเธอหัวที่บอก ใจมันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดมา เริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มที่จะหาย
เหมือนเธอหมด
คุณเคยร้องปะเนี่ย
เดินเหินเดินเหินอยากเดิน
ที่เธอห่างใจ เดินไปก็ยิ้มไปตลอด
เพราะอะไร
เพราะคิดถึงเธอตลอด
ก็เลย
ฝากไว้ ฝากใจให้ปลิวปลิวไป ปลิวไว้ไปกับทวนฉันรอ ฉันรักเธอหัวที่บอก
อยากจะบอกอะไร
ที่ฝนที่ เริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอด กำลังที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป กำลังที่จะหายไกลเหมือนเธอ
วันนี้ผมมีนักแรปคนหนึ่งนะครับผมเขาจะมาแรปให้คุณฟังนะครับผม เขาชื่อจริงแรปโอลี่ไทยแรป ตามสบายเกียร์ไตประเทศไทย
Go.
ย่อ
Sawadika, tell me really what it is I could teach ya. Chai, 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 I right here. Tell me what it is, it's the year. 1 2 3 4 5, chai, chai. Tell me right now, Charlie, what's on You know what it is right here on live. Hey.
แล้วไหนคุณจะไปไหนไหนนะคุณจะไปไหนคุณเป็นต่างชาติกลางคืนคุณจะออกไปไหนออกไปแท็กซี่หรือไง
FC, FC, Charlie FC, Real 219 family. You know, yes, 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 yes. ฉันรักคุณทุกคนฉันรักประเทศไทย
ใช่ ฉันรักแต่ FC แต่ FC ตลอดไม่เคยหันมองใครนอกจากคนที่สวยกว่า FC เออ เหมือนเดิมตลอดอยากบอกว่าจีบนั้นมารู้บอลวันนี้ไม่ได้คุยอะไรน้องจะบินกลับอเมริกาคืนนี้ตอนเวลา5 ทุ่มที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ได้พูดอะไรเออ
ดอกไปพี่ดอก
Yeah, 1 2 3 1 2 3 4 rap.
Hey, hey, right now, right here, in Coupon. You already know, right now with Charlie's on. You tell me, I tell you, yes, I'll tell you right now. Everybody's so blessed. Gonna take a trip all the way to Krung Thep, Maha Nakhon, Pamon, Rattanakosin. Let me tell you right now where we at in Coupon right now with Charlie SC.
Yeah. บอกว่าอยากขอบคุณ FC ทุกคนที่ทำให้เราได้รู้จักกัน
เริ่มมีอาการที่มองไปนานนานเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดและตาก็เริ่มที่จะลายมองอย่าลีไป เริ่มมี
Yo number one แรปเลยโชว์หน่อย
Number one, Jing Jing.
Yeah.
Number two.
Only Thai rap. When your team here ปั๊บ you ต้อง only ไทยเอาขอซองให้แบบซองไทยหน่อย
Okay. สวัสดีสวัสดี Right.
Only ไทยนะ
พี่ชาลีขอบคุณครับ to every FC.
Yeah.
Yes, you know what I mean. Not 1 2 3 1 2 3. Tell me what it.
ข้าวผัดกุ้งคะน้าหมูกรอบอร่อยอร่อย Yeah.
อร่อยมากอร่อยมากอ่า
อร่อย Yes อร่อย
เต้นมากเต้นมากเต้นมาก
ว้าวว้าวสุดเย่
อ่า อ่าสุดเย่โอ้น่าสุดเย่สุดยอด
เย่เย่ ถูกต้อง
สุดยอดยอดเยี่ยม
No, no, no ถูกต้องไม่ใช่สุดเย่ตกใจหมดเลยตอนเดินที่บอลนะ
สุดเย่
Yeah เลี้ยวมันเริ่มมีอาการอ่ะ
You know สุดเย่
เอ
สุดเย่สุดเย่
อยอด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 สุดยอดสุดยอดยอดยอด
สุดยอดสุดยอดนะสุดเย่
เออ เออ
เย่สุดยอด
เออ
Yeah.
ดีใจที่เจอเธอเลี้ยวเข้าใจ
ดีใจดีใจมาก
ว้าว
ดี ใจมา
ว้าวกลับเมกากลับเมกา
กามิกากามิกา
ตกเครื่องวันนี้ มึงมาไม่ทันหรอก
วันนี้วันนี้
อีก1 ชั่วโมงมึงต้องไปสนามบิน
I love ส้มตำ
เลยมาแล้ว4-5 วัน สงกรานต์เป็นยังไง สนุกไหม
สนุกไหมครับ
เอาแรปเลยเดี๋ยวจะมีคนแรปอีกคนเข้ามาเก่งโคตรมาแรป โอลี่ไทยแรปเล่นดนตรีให้น้องมาแรปให้หน่อย จัดไป เนี่ยช่วยด้วยเอา
สวัสดีค่ะทุกคน
โอลี่ต้องไปไทยเลยไปเนี่ยช่วยกันเลยไป
สบายดีไหมคะ
จะไม่สบายแล้ว เอาไป
เอ้ามีเสียงฉี่ด้วย
เอาให้เขาแรปเลย เอาไปเล่นเขามาเล่นด้วยนั่ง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 
นั่งนั่งนั่ง
มานั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยขอถามหน่อยไอ้นี่เราช่วงนี้มาขายของใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไล่ขาตั้งไหมเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่
1,000
อุ้ยแพงไปจะบ้าหรือเปล่า
เขานัดกันมาเขานัดกันมา
ลดได้นิดหน่อย ลดได้นิดหน่อย
เท่าไหร่เท่าไหร่ขอ300ได้ไหม
ไม่ได้ 5 บาท
เออ 5 บาท5 บาท
500
อ๋อ
โอ้โหแล้วลำโพงซื้อขอซื้อเท่าไหร่
200
โอ้ยเอา โชว์วันแรป you thinking นะ only ทั้ง you เลยนะ together นะแบบแรปอะ food ไทยอะไรไปที่ไหนวัดอะไร don't thinking everything เลย only อร่อยอร่อย thank you เลยไปดูเลยไป
โอเค
ลุยเลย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 
ขายไม่ขายของอย่างก่อนดีกว่าไป
เข้าเลย
one two three four
วันนี้คุณไปไหนล่ะ
ใช่ No, you rap, bro.
วันนี้สนุกไหมคะ
จ้า
กินข้าวหรือยัง
กินข้าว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 อร่อยมาก
กินอะไรบ้าง กินอะไรบ้าง
ใช่
ชอบกินส้มตำปลาร้าไหมคะ
ครับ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 
ชอบกินข้าวผัดไหมคะ
ครับครับครับใช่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 
อันไหนอาหารไทยคุณชอบที่สุด
สู้สู้ไปไป
ชอบส้มตำไหมคะ
โอ้ส้มตำอร่อยมากมาก
โอ้ใช่อร่อยมากชอบ
ใช่ใช่อร่อยมากมากมาก
กินเผ็ดได้ไหมคะ
ใช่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 
กินเผ็ดได้เหรอ
โอ้
โอ้
ใช่ ใช่ใช่
ดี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 
อ้าว keep going เลย
Keep going, yeah.
เย้เย้เย้
Rap, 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 rap.
แรปเลยย่อย่อจะกินอาหารไทยจะกินเลือดได้จะไปเลย
เลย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 
ทุกคน
อ่า
วันนี้คุณกินอะไรบ้าง
ไอ้ยักษ์กินอะไรบ้างวันนี้เยอะเลยมั้ย
พี่ชาลีวันนี้กินอะไรบ้าง
โอ้ยกินมากมาย
เก่งมาเก่งมา
ทุกคนรู้จักไหมวันนี้พี่ชาลีจริงๆทุกวัน
จริงจริง
ทานงานทำงานนะ
ตามงาน
จริงๆทุกวัน10 วันไม่หมดแล้วพี่ชาลีจริงๆเมื่อกี้พวกเรา
จริงจริง
คุยพี่ชาลี ตาปิดแล้วนะพี่ชาลีอ๋อคุยสินะอ๋อ no อ๋อ
เออ
อะไรนะ
เออ
อ๋อ นอนแล้ว
ไม่ เร็วแรปเลยแรปเลยเร็วแรปอังกฤษเลยไปอังกฤษไป
จริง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 ใช่ใช่ใช่
เอาพูดเมโลดี้เลยอังกฤษเลยอังกฤษเลยเอ้ยเอาสองเท่ๆอังกฤษเลย
ใช่ English? Okay. English rap.
ไม่ได้
English rap. English rap. Hey, you ready?
Ready?
You know, I'm here right now at Cubone and we are in Vietnam. I said we have Christina and P. Charlie right in Cubone. I tell you what it is right now. If you know what I say, what I mean. Everybody here, Charlie FC, I'ma tell you what it is right now. Yes, yes, yes. 1, 2, 3.
One two three
1, 2, 3.
หนึ่งสองสาม
1 2 3 3 2 1.
อย่ากินส้มตำกินผัดไทยคุณชอบอะไร เพื่อนเพื่อนตอบว่าชอบผัดไทยเพราะโดน FC บังคับกิน
ชอบผัดไทยมากเลย
เออไม่ว่าจะมาประเทศไทยก็ต้องแดกแต่ผัดไทยเพื่อถ่ายรูปแล้วก็กินส้มตำแล้วก็แกล้งทำเป็นบอกว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
เย่เย่เย่ แต่ที่พีคที่สุดนั่นคือทุเรียนคุณชอบกินทุเรียนไหม
ชอบมาก
คุณก็ เห็นอยู่แค่หน้ากล้อง ทุกคนก็คงชอบจริง เดียว Tomorrow tonight อ้าว how go airport นี้เนี่ย
มีกุ้ง
1 hour maybe.
ไม่ how go
มึงรอเลย
Grab.
สองคอร์ด
rap you want rap อ่าแรปต่อ rap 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 ก็คือ โต today เนี่ยต้องขอบคุณเลียวมากๆเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวตัด
เพราะว่าเลียวอ่ะมาคูบอลแล้วก็คือ
เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
มาทำเพลง We Make Song Today โอ้โหกู song เลย song แบบ Thailand and คูบอล
Yeah, ใช่
น่ารัก you นี่แบบ melody of เขาเรียกว่าอะไรว่าแบบว่าโหคิดเมโลดี้แบบว่าด้วยศัพท์ของภาษาอังกฤษนะมันทำให้แบบว่าฟอเลยส่วนคริสติน่าก็น่ารักมากเหลือกี่นาทีกี่เนี่ยกี่นะ ก็คือดีใจมากที่ได้มาเจอเพื่อนๆวันนี้ก็คืออยากมาคุยแล้วก็ต้องขอบคุณเรียวจริง ดีใจที่มาก่อนกลับ
ดีใจมากดีใจมากมากมาก
อ้าวแล้ว when you come Thailand?
Maybe in
Maybe
September
September,
or October.
October, September, October ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกนะครับผม One year come Thailand allow one two three time พูดเลย We don't forget love long time. Yeah,
I love you, Charlie.
my brother, love long time.
Always.
น้องชาลี
Yeah. อะไรนะอะไรนะ
น้องชาลีมากนะ
พูดไม่รู้ เรื่องเลย
Love Charlie, Charlie, จริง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 กับคุณกา
Love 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 long time ดีใจได้เจอน้องสาว เดี๋ยว you ต้อง make song ด้วย บังคับเข้าใจ เออ แล้วก็ต้องมาทำงานกัน ทำงานหนักเออเฮ้ยเฮ้ยกีตาร์มึงแข่งอะไรกันอยู่วะ เออ
คนแจ๊ดดิ
เออแจ๊ดเหรอ
คนแจ๊ดแจ๊ดคนแจ๊ด
เออเดี๋ยวขอคุยเล่นแป๊บนึง
ได้ครับ
นั่งอยู่เฉยๆนะ เออเดี๋ยวเซตดนตรีเซตดีๆกูไปปวดแขนเพราะอะไรมาวะ
ฮะ แล้วน่าจะไอ้เนี่ย
อ๋อ น่าจะเคาะขาห้องคริสติน่า
แจ๊ดดิรออะไร
เรียวเรียว you อยากบอกอะไร FC ไทยแบบ you want speak อะไร with your FC
Everybody, Charlie FC, Real 209er family. I want to say ขอบคุณครับ Thank you everybody all the time, every time
อืม
I come back to Thailand.
พูดดีพูดดี มาก
I feel so welcome. I feel so loved.
อืม
I feel so respected and appreciated.
พูดดีพูด ดี
And I just want to say thank you to everybody 100,000 million times.
พูดดีพูดดี
มาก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 
ว้าว
ฉันรักคุณทุกคนฉันรักประเทศไทย Always, I love Thailand. I'll always come back. And that's it. I love Charlie FC. I love Real 209er family.
พูดดีมากพูดดีจริง
And I love Thailand.
เข้าใจ
ๆ
ใช่
อ๋อเรียวนี่เป็นคนจริงใจมากนะครับ